วิ่งไปด้วยฝนตกไปด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวกระแดดออกเดี๋ยวกับฝนตกพี่น้อง สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางยูทูบและกระทั่งเพจครับ แล้วผมใจหนุ่มทอดคนบอกว่าจ่าพี่น้องทักทายแล้วกะรายงานโตเหมือนเดิมนะครับ <laughs> สองมือสามมือไม่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง ไม่ได้ทักได้ถ่ายเลยโอ้ ค่ายากครับซ่อมแต่รถช่วงนี้ ใกล้จะเป็นภูเขาแล้วนะครับฝนตก หนางานเละ เละเสียเหลือเกิน เออ แต่ก็แลนนึกเอาพอละ อาจจะเปื้อนถนนหน่อยทางออกนะครับแต่ว่าตอนเย็นเดี๋ยวเรารดน้ำไปล้างถนนให้นะครับ เอามา ยังเกาะซื้อยังเกาะนี่ขั้นนี่นมเย็นป่ะ นี่นมเย็นสีคือกันเลยนี่ คือกาแฟนี่ <laughs> เสียโอ พี่วุฒิใจเย็นนะใกล้จะได้ตังค์นี่แหละ <laughs> ไม่มีตังค์ก็เดี๋ยวค่อยทักมานะครับ <laughs> โอ้ มาลุยขี้ตมแท้ โอ้ โบด ไม่หรอกทางมันเข้าได้เข้าได้ทุกคันเลย ต้องถามก่อนวันนี้ได้กี่เที่ยวเนี่ย ได้กี่เที่ยวแล้วสวัสดีครับ
สี่
เที่ยวที่สี่โอ้ ฝนตก
ว่าพี่เขามาคนเดียว
<laughs> พอได้อยู่ฝนตกนะฝนตกยังวิ่งได้อยู่
หาค่าน้ำมันลูกพี่ก่อน
เออหาการน้ำมันให้ลูกอีกก่อน แหมกัน ฝุ่นก็ลากๆหน่อยนะ มันแตกแล้วนะ ใกล้จะเป็นภูเขาแล้วนะครับ เหลืออยู่ <laughs> แต่เขาได้อยู่เขาได้นะครับ ตั้งเขาได้ก็โอเคนะครับตั้งเขาได้ก็โอเค แมคโครก็แอร์เย็นแล้วนะครับหลังจากเฮ็ดเมื่อวาน <laughs> แอร์เย็นบ่วะ ไปถามก่อน อาจเย็นอยู่นะ เย็นบ่แอร์น่ะ แอร์เย็นอยู่บ่ เย็นแล้วบ่ <laughs> อาโบดอาโบด เอานี่รถบริษัทมาแล้ว ก็ ทีมงานชายใหญ่กลับนะครับ ทีมงานชายใหญ่กลับไปแล้ว กลับไปแล้วพอดีไอ้เพิ่นได้งานอยู่ราชบุรีครับ ได้งานอยู่ราชบุรี โอ้น่าจะเจ็ดแปดล้านอยู่นะครับ ก็เลยถอนรถดำ ไปทำงานตัวเองนะครับ ก็ ทางนี้ ก็ต้องลุยต่อไปนะครับ ก็สต็อกหินครับ ฝนมันก็ตกเดี๋ยวมันก็ตกเดี๋ยวมันก็แดดครับ ตอนนี้พายุเข้า แต่ว่าเฮาก็ต้องหาค่าน้ำมันไปนำ ถึงแม้ ฝนสิตกเฮาก็ต้องหาค่าน้ำมันหาค่ากับข้าวไปบ่ แต่บ่แล่นจอดอยู่ซื่อก็บ่ได้หยังครับ อันนี้เราก็วิ่งหน่อยได้วันละนิดละหน่อย คนละ โอ้มาแล้ว สีเขียว โอ้ฝนตก มามามาอยากอยากเห็นนี่คันนี้เอาไปซ่อมมา คันนี้เอาไปซ่อมจากกับเสียโจมาครับ เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง โอ้ นี่เพิ่งเอาไปทำมา ว้าว้า ว้าสวดปัด ซ่อมแล้ว แจ๋วเลยครับ แต่ก่อนนี่ขับไม่ได้อย่างนี้นะขับไม่ได้เลยเขาก็ไม่ได้ถอยก็ไม่ได้เดี๋ยวมันละสองเที่ยวสามเที่ยวก็ได้จอด อันนี้ไปซ่อมมาแล้วไปถูกหมอไปถูกช่างนี่แป๊บเดียวครับ <laughs> เขาได้สวดบัตรอยู่แล้วหรอวะ
บ่ได้เหยียบแห้งนี่
เออ
กดแห้ง
เอ้
อากาศ
ยมาหาเสีย
กดแห้งโป่งโป่งลงเลย
เออเกื้อแล้ว
จนว่าเอาบ่เกินแล้วเด้ดิ
เออเคลื่อน
เกินเกินมาจับเลยเขาเลยนะ
เออ ให้ก็ให้เขาไปโลดไม่ต้องเอาดอก ไปมัดจำเครื่องไว้ครับกลัวซ่อมไม่หาย กลัวเราซ่อมกลัวซ่อมบ่แล้วซ่อมแล้วบ่จบนะ ผมพาไปซ่อมกับเสี่ยโจ ก็อู่สมพงษ์การช่างครับ มันจบแล้วนี่วิ่งเข้าได้ก็พอใจแล้ว ก็เลยคืนก็เลยไม่เอาแล้วยกเลิกเครื่องครับ ก็ยกเลิกไว้ละเสีย บางเทื่อ ซ่อมหมดสองหมื่นครับซ่อมหมดสองหมื่นนี่คือมันจบแล้วมันวิ่งได้แล้วไปเสียเงินซื้อเครื่องใหม่แสนกว่าบาทแล้วก็เสียค่าสร้างค่าไปเอาอีกผมเลยบอกว่าอย่าไปเอาเถอะมันให้มันพังอีกสุกัน เห็นพังอันนี้ก่อนจะค่อย จะค่อยว่ากันใหม่เนาะ อันนี้ซ่อมแล้วมันวิ่งได้แบบจวดๆเลย แบบแห้งเลย นี่ไม่ได้เร่งแห้งได้ป่ะเขาได้แบบดีเออก็แบบนี้แหละถ้าทำได้แล้วก็ถ้ามันวิ่งได้ก็ไม่ต้องไปซื้อไปเสียเงิน เสียดายเพราะไม่งั้นหรอกที่ผมบอกเนี่ยผมเสียดายนำ เสียดายที่ต้องไปเสียเงินทิมทั้งที่เครื่องมันก็ยัง ซ่อมแล้วมันขึ้นนะครับซ่อมแล้วมันไปได้ไปต่อได้ ซ่อมแล้วมันจบ เอา ก็ต้องขอบคุณเสี่ยโจ้แหละนะครับ <laughs> ซ่อมให้นะครับ ก็แนะนำนะครับแนะนำอู่นะครับคอมมันเร็วนะสำหรับอุบลราชธานีไปที่ไหนไม่จบก็ไปที่อู่สมพงษ์การช่างครับ อยู่แยกเจริญศรีเด้อ ก็ผมไปลองแล้วนะครับสัมผัสก็โอเคนะครับเรื่องการทำก็ซ่อมจบนะครับ นี่พาไปอีกแล้วคันหนึ่งสีเขียวเมื่อกี้แหละ สีเขียวที่ ไทยพี่น้องในเบื้องเมื่อกี้แหละแต่ก่อนเราจนใจออกครับ ไปจองเครื่องใหม่ คอมมาเร็วนี่ว่าเอาแล้วแต่พ่อแล้วจบสลับคันนี้ หาเครื่องใหม่มาใส่ จนได้ยอมเสียเงิน แสนกว่าบาทสองแสนก็สิสูเสียครับ ซึ่งมาเฮ็ดน่ะเวลาไปซ่อมซ่อมตั้งแต่ อยู่กับ สร้างน้ำบ้านครับสร้างแถวบ้านมันก็ ก็ไม่จบอ่ะมันมีแต่ช่าง ก็บ่ได้ดูถูกสร้างหรอกแต่ว่า สร้างก็เป็นสร้างปั๊มสายเนาะแล้วจะไปซ่อมคอมมันเร็วเนี่ย ซ่อมเสร็จมันจะเอาอะไรไปวัด เออวัดค่าแรงดันวัดค่านั่นค่านี่ครับ ก็มีแต่เดาเอานะ เดาเอาขั้นเมื่อกี้ซ่อมที่แรกไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาเบิดหกเจ็ดหมื่นแล้วเลยจนใจออกผมเลยบอกว่าเดี๋ยวผมพาไปซ่อมหมองนี้ขั้นมัน ขั้นมันบ่บ่จบกะจังค่อยไปซื้อใหม่อืม แกก็บ่ค่อยอยากเชื่อหรอกที่แรกพอพาไปเฮ็ดมาได้แล้วยิ้มออกเลยมื้อนี้ยิ้มออกแล่นได้ยิ้มออกสบายใจ อืม ถ้ารักษาถูกหมอเนี่ยมันก็หายครับ โรครักษาถูกโรค สมมติว่าคือกันกับคนนี่แหละ <laughs> เจ็บขาไปรักษาแขนมันจะหายยังไง นี่เขาบอกสร้างแถวบ้านเขาบอกว่าคันเร่งมันตาย โอ้ ก็บอกไปทั่วอีก ซึ่งคันเร่งมันไม่ได้ตายนะครับคันเร่งมันไม่ได้เป็นหยัง ตัวที่ตายเนี่ยมี เซ็นเซอร์ล่างตายเทอร์โบตายแต่ว่าสร้างกับตัวหน้าตัวหลังก็ไปเปลี่ยนคันเร่ง <laughs> มั่วอีหลีครับ สร้างน้ำมัน ก็จะเอาเพิ่นอีกเจ็ดปัญหาเอ้า มันบ่แม่นถึงไปเฮ็ดไปเฮ็ดถึงจุดแล้วก็กลับมา นี่ควันก็บ่มีหยังก็บ่มีไอหยังก็บ่มีแล่นได้แบบ สั่งได้ตามใจเลยว่าซั่นโอ้ยจังซี่เนี่ยหายใจคล่องเลยโล่งแล้วเอ้าฝากพี่น้องครับกดติดตามกด subscribe ครับพี่น้องในช่องอุบลนำสิงเด้อฝากพี่น้องกดติดตามแน่ช่องน้อยๆก็ได้บ่ว่าสิทาง YouTube หรือทางเพจนั่นล่ะ <laughs> มีการมีการก็อย่าลืมเอิ้นใส่เอิ้นหาครับทีมงานเฮาฮอจะก่อเกียรติเจริญทรัพย์การโยธากระผมใจนุพซ่อนพี่น้อง พร้อมบริการพี่บริการน้องมุสมองสุบอนครับ เอาสต็อกหินไปเรื่อยครับคลิปนี้ก็เสียมลาพระจากพี่น้องคือเก่าครับเจอกันคลิปต่อไปโชคดีไม่ใช่ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ